โรบี้พี่โทรหาผมเหรอ
เออ
เออเดี๋ยว
ไหนเนี่ย
มันไปเล่นชิงธงกันดีตอนเนี้ย
แล้วลูกน้องลูกน้องมันนะ
เอาไงดีวะ ก็ใช่ไงไปเล่นด้วยกันเนี่ยผมจะให้เชอรี่มันมันเอ่อพามันมาแล้วไปเจอกันหน้ากระดาษแล้วก็ให้มันให้พี่อุ้มมันเดี๋ยวผมเอามอไซค์วิ่งออกไปข้างนอกเลยนอกเมืองเลยแล้วก็ปล้นมัน
ไปกระดาษดาวเลยเหรอ
เออ
ไปรอกระดาษดาวแล้วแล้วมันจะออกมาไหมล่ะไอ้นั่นนะ
อ่า
แล้วบอกพอสมาไถ่คืน
เออใช่เดี๋ยวบอกอย่าโทรเรียกเพื่อนนะแบบให้มันกดไว้อะไรเงี้ยก็ปล้นตังค์มันอะไรเงี้ยเออ โอเคป่ะโอเคป่ะ
เออ
โอเคโอเครู้เรื่อง
อ๋อชิงธง
เข้ามาชิงธงกันเข้ามาชิงธงกันมาหน่อยหน่อย
ไปไปกับใคร
พี่ลงรถก่อนเดี๋ยวซ่อมรถก่อน
โอ้พี่วิลเลียมมีหลายคนอยู่ ไอ้เจ้าแว่นมันไปไหนก็ไม่รู้
อ้าวไม่ถามมันนะ
มันไม่ตอบเนี่ยในในดิสมันก็อยู่
ถามเลยดิมันเป็นขี้เปล่าตัวมันดิสอยู่ไหน ก็เลยเลยไปรับมัน
พี่ถามเลยนะลองถามเลยว่ามันอยู่ไหน มันอยู่ไหน
ไปเปล่า ฮะพอสลูกน้องอ่ะ ไม่ตอบ ไม่ตอบมันเนี่ย
เล่นอยู่พี่
ไม่มันไปไหนรับมันไปด้วย
ไม่รู้ผมไม่เห็น
เบอร์เบอร์อะไร
ไม่ไม่รู้
พี่ถามถามถามในอันนี้เลยในดิสเลยว่ามันอยู่ไหน
มันชื่ออะไรวะ
ไอแว่นไอแว่น
แว่นแว่นโหล แว่นอยู่เปล่า
บอกพี่จะไปรับ
แว่นอยู่ไหนเนี่ย
โอโอเคโอเคแว่น มันมาแล้วมันมาแล้ว
อยู่
มันมาแล้วมันอยู่เนี่ยมันอยู่ในนี้มันอยู่ในนี้
ไหน มันอยู่ในคิงคง
บอกให้มันใส่เสื้อไอ้แว่นมึงใส่ชุดสูทดิไอ้เหี้ยใครจะไปรู้ล่ะ
บอยมันออกมาเปลี่ยนบอยมันออกมาเปลี่ยนเดี๋ยวพี่ไปรับ
ออกมาเปลี่ยน
ฮะ
แว่นอยู่ไหนแว่นออกมาเปลี่ยนยัง
เดี๋ยวงงนะเดี๋ยวงงนะ
งงนะเว้ยตีกันตายนะ
โอเคโอเคแว่นใส่แล้วแว่นใส่แล้ว
มาใส่แล้วว่ะ
โอ้โห คิดว่ามันดูดี อ๋อ ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอแม่งเลย รอมากับเชอรี่อ่ะ
เออก็บอกก็บอกไอ้ชาวเชอรี่มัน พามาไกลๆดิ
เดี๋ยวมันไม่ออกมาไง
พาไปตู้เซฟไปรอ ไปรอไปรอตู้เซฟเลย ทำเพียวๆหน่อยอ่ะ
อ๋องั้นเลยเหรอได้ดีได้ดีเดี๋ยว
เออจะพาให้เชอรี่มันพาไป
เดี๋ยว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 
เลย
เดี๋ยวลองเข้าไปเล่นกันนะป้า
ตู้เซฟเลย มันจะมีตังค์เท่าไหร่วะ
เหี้ยโดนลุม
มันจะมีตังค์เท่าไหร่
ฮะ
โอ้
วะ
ย
<laughs> นั่นจะดี
เยอะ
อยากรู้เหรอ
ไป ไม่ไหวแล้วพี่วิลเลียม
ในสถานีแม่ง
เยอะชิบหายเลยวะ
พี่พี่มาพี่
เอ้ยมันยกมือไว้
อะไรนะ
เมื่อกี้มันยกมือไว้เสื้อขาวอะ
เดี๋ยวหมอมาก่อนไอ้เหี้ย
ไป ลองไปหาบนไปหามันดิ มันเข้าไปแล้ววิ่งมาแล้วมันก็ยกมือ ที่เพียว
ใส่พี่ไม่เปรี้ยว
ไปถึงตู้เซฟหรอกเนี่ยแถวไอ้เล็กๆตรงเนี้ย เนี่ยแถวนี้ก็พอแล้ว
ตรงนี้เหรอ
เออ
ไม่ได้มันงงกันดิ
มาดิไอ้เหี้ย
เออเดี๋ยวต้องส่ง location ให้เชอรี่
มาดิผมเก็บสามด้วย มาดิตัด มาดิ
ไม่เราก็บอกมันดีมา
มึงก็มา
ทางไหนออกมาเราก็ตรงมาเลยอะ
มึงก็มาไอ้เหี้ยปลาสาม
เราไปดู เราไปดูทางมาจาก ยึดธงก่อนดิเราไม่ขี่ตรงมา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมบอกมาแล้วว่าเดี๋ยวไปเจอกันหน้ากาลาด
มาดิ มาดิเหี้ยมาดิ
ก็คือจะให้มันพาไปหน้ากาลาดแล้วก็
มาดิ มาดิ
แกล้งอะไรตรงนี้แล้วก็หน้ากาลาดแล้วก็อันนี้มันเลย
มาดิ มาดิมาดิ อืม
ผมจะเรียกพี่ว่าเออ
ไม่ได้เก่ง ไม่ได้เก่ง
เรียกชื่ออะไรดีวะให้มันไม่รู้อะ
ถั่วแล้วถั่วแล้ว
ไม่ได้เก่ง
ถั่วและถั่วและเออโอเคโอเค
ไม่ได้เก่งไม่ได้เก่ง
ว่าไงว่าไง
พี่พี่พี่เรียกผมวินนะเรียกผมไอ้วินพอ
อืม สัตว์ ตายซะอีก
มัน วินไอวิน
เออ <laughs> ต้องทำเสียงเงี้ย <laughs> ดูเล่นดีดูเล่นดี
มาดิเว้ยผมไม่เอาด้วย เอาแต่คน มาดิมาดิ มาดิ
ผมแม่งแต่ต้องรออันนี้ว่ะ
มาดิ
อ๋อแล้วมันจะขึ้นหลังเราไงยังไงวะ
ไม่เดี๋ยวพี่อุ้มไงเดี๋ยวให้พี่อุ้ม
ชาต่อยกูนี่ยังกับมัน
จะอุ้มยังไงมันต้องกดตกลงไว้ดิ
ใช่ไงเดี๋ยวต้องให้มันกดตกลงไง
เออแล้วมันจะกดไหมล่ะ
โกดเราแบบตะล่อมตะล่อมมันไง
พี่ชูอยู่ไหนอะพี่ชูมายัง
ให้เงิน ให้เงินสักหมื่นหนึ่งเนาะ
เออ คนสักหมื่นสองหมื่นแล้วแต่อะ
โอ้ย
อืมสัตว์สนับเหรอแพ้กูดิ
เดี๋ยวพอมันก็ตามมาอีก
เฮ้ยพอไม่ตามหรอกเดี๋ยวให้เชอรี่พามาเราแบบ
แว่นปล่อยแว่นปล่อย
แต่เห็นไหมมันอยู่ด้วยกัน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวให้เชอรี่ทำคนเดียว
แว่นออกไปแว่นออกไป
เดี๋ยวผมต้อง เออเดี๋ยว
ก็ไปนอน ไปนอนโรงพยาบาลนอนดีกว่าวะ
เอ้ยโทษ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 
อ่าได้ดีได้ดี
เออเนี่ยโหเหลือเวลาตั้งแปดร้อย
อะไรนะ
เดี๋ยวเวลาอีกตั้งแปดร้อยวิ ไปนอนโรงพยาบาลทันอยู่
ไปดิไปไปไปพี่มาร์กดิ
ปล่อยกูเองกูเอง หมัดยางยืด หมัดยางยืดอีกกู เฮ้ยเป็นหมัดมาเป็นหมัดยางยืดได้ไงวะ
แม่งโคตรช้าเลยว่ะ แม่งมันไม่มากันสักทีว่ะ โทรให้เชอรี่กัน
รถ รถมันคว่ำ
โหลอยู่ไหนเนี่ย
แล้วถึงแล้วรถคว่ำ
อ๋อ จะถึงแล้วใช่ไหมเห็นรู้รู้แล้วใช่ไหมว่าสีม่วงๆอันเนี้ย
เออรู้แล้ววางวางวางมันอยู่ไกลกู
เป็นคว่ำเป็นคว่ำ
โอเค <laughs> เสร็จกูแน่ เออพี่ครับผม เออมีใครว่างไปผมคนหนึ่งไหมครับ คือผม
แว่น แว่นไปก็ได้เดี๋ยวพี่ไปเก็บของก่อน
เออใช่คือผมจะไปเนี้ยรถนะครับ อุ้มได้ปะอุ้มได้ปะเดี๋ยวผมอุ้มให้
ครับ
แว่นเราอยู่นี่นะอย่าไปไหนนะ
หนุ่มไอ้หนุ่มชื่ออะไรหนุ่ม
ตอนนี้ไปไหนอ่ะ
ไอ้หนุ่มมึงโดนแล้วไอ้หนุ่มมึงโดนแล้ว
เออ
ฮะ
เออเออคุณคุณตรงง้อคุณตรงง้อไม่ต้องพูดครับเดี๋ยวผมพูดเองเออไอ้หนุ่มเองเองชื่ออะไรเนี่ย
มึงโดนแล้วมึงโดนแล้ว
ฮัลโหลฮัลโหลเองชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อชื่อแว่นครับอ้าวเอาโอ้กูโดนลักพาตัวปะเนี่ย
ชื่อชื่อ ชื่อแว่นเหรอ
ครับผม
เองมีเงินอยู่เท่าไหร่
ผมมีอยู่สี่สิบเจ็ดบาทเนี่ย
เอาดีๆ
อ้าวโอ้โหพูดจริง
เองมีเท่าไหร่นะ
เจ็ดสี่สิบเจ็ดบาท รถยังไม่ได้เลย
ทั้งเนื้อทั้งทั้งเนื้อทั้งตัวเลยนะ
นั่นแหละ สี่สิบเจ็ด
คือฉันต้องการเงิน
ไอพอดไอเหี้ยพอด
เฮ้ยมึงอย่าเรียกพวกเฮ้ย อย่าเพิ่งเรียก
กูโดนกูโดนกูโดนลักพาตัวโอ้พี่หลิวแม่งก็ให้กูมาไอ้เหี้ย อยู่บนเขาเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยกูจะเอาอันนี้อะไร
เฮ้ยกูบอกว่าอย่าเรียกพวก
กูไม่มีตังค์ โอ้โหทำไมวะ
เอ็งอยู่แก๊งอ่าแก๊ง
ดีแล้ววันนี้ผมไม่ได้เติม
Family เหรอ
คนตัวอะไรก็ได้เนี่ย
ชื่อต้อง พี่ต้องการตังค์สองหมื่น
มี สี่สิบเจ็ดบาท
เฮ้ยอันนี้คือเรื่องจริง
ผมพูดจริง
กดไว้ ไม่งั้นมึงตาย กดไว้ ห้ามลุก ส่งเงินมาให้หมด สามสอง มีเท่าไหร่ส่งมาให้หมด เฮ้ย เล่นลิ้นเหรอ เล่นลิ้นเหรอ เฮ้ย บอกให้ส่งมาให้หมด
หมดแล้ว
มันเจ็ดบาทเอง กดไว
ก็ใช่ไงหมดหมดแล้วไง
ห้ามเรียกพวกนะ <laughs> เฮ้ย ปล้นผิดคนมันเนี่ยพี่โดงอก
ก็บอกแล้ว
มันไม่
โจร
ตังมันไม่มีสักก
โจร
พี่พา
บาทอะ
โจรจริงโจรจริงเลย
ไปส่งด้วยพาไปส่ง
ไม่ได้เฮ้ย
โจรจริง
กดไวเพิ่งขึ้นถ้ายังไม่สั่งห้าม ถ้ายังไม่สั่ง กดไว้ก่อนเฮ้ย
อะไรวะ
กดไว้
โอ้ เอ้ย
อ๋อพี่ถั่วงอกออกมาหน่อย
ไอ้เหี้ยมึงไปหมดละหมดตัวเลย
เองชื่ออะไรนะแว่นเหรอ
ทำไมครับทำไมครับ
ใช่ไหมที่เองบอกข้าเมื่อกี้
ครับ
อย่าเรียกพวกนะ
อ่าไม่เรียกผมแค่บอกเพื่อนว่าตังค์ผม
เออเดี๋ยวนะอ๋อพี่ถั่วงอกเอาไงกับมันดี คือมันไม่มันไม่
ฆ่าเลยเปล่าฆ่าเลยเปล่า
คือมันไม่มีตังค์ให้เราอ่ะอือ
ฆ่าเลยเปล่าฆ่าเลยเปล่า
ยังใจเย็นก่อนพี่
เอ้ยโอ้
ใจเย็นก่อนพี่
ค่าค่าเนี่ย เพิ่งเข้ามาได้ได้สองวันเนี่ยเมื่อสามวันนี้เนี่ย
<laughs> อ่ะร้องไห้วะน่ะ เขาบอกว่าอะไร
บอกข้ามน้องแกไม่ใช่หรอ
เขาบอกว่าอะไร
ปล่อยปล่อยปล่อยทิ้งไว้เนี่ยเดี๋ยวไปกลับเถอะเรา
อืม ก็มันดีวะเองขึ้นตามพี่มาเดี๋ยวพี่ไปส่งก็ได้
เออไม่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 เป็นไรครับไม่เป็นไร
ให้กูรอไหน
เฮ้ยนี่คือคำสั่ง
ผมเดินกลับบ้าน
เฮ้ย
นี่
มึง
ผมแจ้งแอดมินนะผมแจ้งนายกนะ
อยากมึงอยากมึงอยากตายเหรอ
ผมยังโอ้ผมผมเป็นผู้ นี้
ตามมาตามมา ไว้ขึ้น
โอ้ยเก็บพอดขวายเอ้ย โอ้จะเลิกเล่นเกม
มึงให้กูล้อไหน
ฮะ
ให้กูล้อไหน
กูอัดคลิป
โดนปล้นเนี่ยหมดตัวเลยไอ้เหี้ยแล้วปากกากูไปไหนไม่รู้เนี่ยเป็นเจ้าไอ้เหี้ยบอกกูเป็นผู้เล่นใหม่แม่ง ก็จริงเนี่ย ไอ้หมวกสน็อก สอง เออหมดเลย สี่สิบเจ็ดบาทมันก็เอาแม่งเอาแม่งไปหมดอ่ะ ดูเข่าเหี้ยมันโคตรไกล
ในเมื่อไม่มีตังค์ให้กู
ตรงไหน
คุณอ๋อพี่ถุงงอกเอาไงก็มันดี
เออ
ฆ่ามันเลยฆ่ามัน
ใจเย็นก่อนพี่
ผมก็มาเจอเหี้ยอะไรบนยาวแบบนี้ด้วยฮะ
เฮ้ยอย่าร้องดิเฮ้ย
อะไรร้อนเงินก็แค่เติมเป็นมีปัญญาไหม
อันนี้คือการปล้นอยู่เฮ้ย มึงจะร้องทำไมวะ มึงห้ามเรียกพวกนะไม่งั้นมึงตาย
เหี้ยอะไร อะไร ว่า ไม่ใช่
เงินในบัญชีมีไหม ถามว่าเงินในบัญชีมีไหม
ถ้ากูไม่กดไว้แล้วมันจะฆ่ากู
<laughs> เอาเรื่องนะ
กูว่าอะไรไอ้เหี้ย เรียกหมอไม่ได้กูเรียกหมอ กู save ตรงไหนวะ สามเก้าสองศูนย์
เอ้ยบอกว่าอย่าเรียกพวกไง แก๊ง God Family เหรอ อืม น่าจะรวยนะเรามีตังค์แค่นี้กว่าเฮ้ยเฟืองค่าน้ำค่าน้ำมันกูยังไม่คุ้มเลยนะเฮ้ย
เออ หมอ หัวหน้าแก๊ง หัวหน้าแก๊งมึงกูฆ่ามาแล้วนะเว้ยหมออะกูฆ่ามาแล้วนะเว้ย
เฮ้ย ใจเย็นครับพี่ถั่วงอก จู่ๆก่อน เดี๋ยวมันตื่น เดี๋ยวผมซ่อมรถก่อน ซ่อมแค่ค่าซ่อมกูก็หมดไปพันห้าแล้วโอ้โห คราวหลังสงสัยเราต้องไปปล้นให้คนที่ว่าแบบมีตังค์หน่อยแล้ววะ เฮ้ยมึงเรียกพวกเหรอ คือรถครับ
อะไร อะไร แป๊บแป๊บแป๊บ
ชื่อใครตั้งชื่อให้มึงวะเนี่ยฮะว่าชื่อแว่นนะฮะ หัวหน้าแก๊งมึงชื่ออะไร เอ้ยแว่นหัวหน้าแก๊งมึงชื่ออะไร
อะไร
หัวหน้าแก๊งมึงชื่ออะไร
รู้
อะไรวะมึงอยู่แก๊งเขามึงไม่รู้หัวหน้าแก๊งเหรอ นี่มึงอยู่แก๊งเขาได้ไงเนี่ยมึงมึงแอบใส่ชุดเขาปะเนี่ย มึงอยู่แก๊งเขามึงไม่รู้จักหัวหน้าแก๊งได้ไงวะเฮ้ย ปลอมตัวอยู่เหรอ
แต่ว่ากดไปไม่เสร็จแล้วไม่เห็น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่
มึงจะเรียกพวกเหรอ
เรียก
กูถามจริงที่มึงหัวหน้าแก๊งมึงไม่รู้จักจริงๆเหรอฮะ
ไป
มึงไม่รู้จักหัวหน้าแก๊งมึงเหรอวะ
ไม่
โอ้โหนี่มึงอยู่แก๊งเขาได้ไงเนี่ยมึงมึงไปแอบใส่ชุดมาเหรอ
ตัวพีเหรอ
นี่มึงลงพี่ตรงนี้มันใกล้ไปว่ะ พอไหม